เผ็ดเผ็ด สิพามาตำซั่วบักหอยครับพี่น้อง นี่ได้บักหอยเชอรี่มา มีหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิทำการต้มแล้วสิขวัดจกเอาตาออกให้มันเรียบร้อยล้างทำความสะอาดแล้วสิมาซั่วใส่ขนมเส้นเด้อพี่น้อง ตำใส่ปูพร้อม เอาล่ะครับพี่น้อง หลังจากเฮาไปต้มบักหอยมาล้างทำความสะอาดจกตาจกขี้ดินขี้ดอนออกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่เครื่องปรุงบักพริกกระเทียมปลาดงปลาแดกหยังเฮาก็พร้อมแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาตำกันเลยครับพี่น้องครับ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อในช่วง หาแนวกินแลงบ่าวไทบ้านอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มาบัดทีนี้ครับ ใส่กระเทียมลงไปโลดแบบตำบักหุ่งเฮานี่แหละครับพี่น้องครับนี่ใส่พริกแดงจินดาพริกแห้งพริกสดว่ากันไป ตำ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 โขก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 เพราะบ่ต้องเอาแหลกหลายครับเพราะแตกๆนี่แหละครับบีบเบิ่งเอาจัก4-5เปียงซิมเบิ่งเอามักส้มก็ใส่ส้มหลายๆเด้อพี่น้องนี่ใส่บักเขือเคียจักหน่อยให้มันนัวๆ ใส่ผักหอมเปรย์เข้าไปอีกพี่น้องครับใส่นัวๆหลายๆพี่น้องโอ้ย โอ้ยเสียดายครับพี่น้องครับขาดปูดองบ่เป็นหยังครับใส่ปูต้มก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าใส่ปูดองนี่หอมฉุยครับวันนี้เราใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกแล้วก็มีผงนัวเด้อ ผงนัวน้ำปลาจัก2ช้อนมาที่นี่ น้ำตาลปี๊บจักช้อนใหญ่ๆสิได้หวานๆกลมๆเด้อพี่น้องครับโคเล่โคเล่ดีๆครับพี่น้อง อุ้ยหอมได้ทีแล้วมาที่นี่เป็นแต่ น้ำลายไหลเด้อมาที่นี่ใส่บักหุ่งเข้าไปครับบ่ต้องใส่หลายนี่เอาสิเน้นไปทาง หอยครับนี่ตำซั่วบักหอยก็ต้องใส่บักหอยหลายๆนี่ทำการจกตาจกตามาออกเรียบร้อยครับพี่น้องครับล้างขี้ดินขี้ดอนออกเรียบร้อยนี่มาทีนี้ใส่ขนมเส้นจักหยุมหนึงพี่น้องเป็นตำซั่วต้องใส่ขนมเส้นเด้อพี่น้อง ซั่วแล้วมาใส่ที่หลังกินกับที่หลังซั่วที่หลังอีกก็ได้ครับพี่น้องครับเป็นอันเซ็ตครับพี่น้องเดี๋ยวมากินมาแซ่บมาน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วเด้อครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือมื้อนี้สิพามากิน ตำซั่วบักหอยครับพี่น้องครับตำซั่วบักหอยเฮ้ยเฮาเดียวนี่ หยุดกิ้ว ห้วย มื้อนี้สิพามากินตำซั่วบักหอยครับนั่นเอาอีกละหยุด เฮ้ย โอ้ย มื้อนี้พามากินตำซั่วบักหอยครับพี่น้องครับตำซั่วบักหอย หอยเชอรี่เด้อพี่น้องครับตำช่วงดึกๆนี่แหละครับยามดึกยามดื่นๆหลังจากเลิกงานมาพี่น้องครับ แซ่บๆเด้อ นี่ เบ้ย หอยกันยังไงครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อโอ้ย หล่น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  บ่ได้ขวดโคกโดนครับ มาเด้อครับขวดโคกขวดขวก นี่กับแคบหมูครับพี่น้อง แคบหมูแซ่บๆ มาจังไงแคบหมูแคบหมู กรอบๆยามดึกๆครับพี่น้อง หิวข้าวยามดึก นี่วิธีการแกะครับ แบบบ้านๆดีดเอาเลยครับเพี้ยเพี้ย แกะดีล่าบ่ได้กินง่ายหรอกครับ ก็สิมีผักเป็นผัก ไปหยังล่ะ ผักปอครับพี่น้องผักปอโอ้บ่ได้แนะนำมันอยู่ในนี่แหละผักปอสิเป็นผัก อย่างนี้ผักกระแยงครับพี่น้อง เป็นผักปอติ่งอยู่นี่แหละออกบ่ได้ผักบุ้ง ครับผักบ้านๆเท่านี้แหละผักกันจอง ผักกันจองนี่ครับ ใหญ่ๆสีนะครับผักกันจอง นะครับบ่ต้องบอกหลายอย่าห่าง ทืนนะครับพี่น้องทืน มาเปิดฉากกับบักหอยตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง หอย กับปูครับ ปูหน่อย ของกินแบบบ้านๆครับ แต่อร่อย มาครับ ของดี ผักกันจองไง ผักกาดจองไง เผ็ดเผ็ด ตัวนี้ไงเก็บมาจากไฮ่จากนาครับน้อง ที่จากสวนน้ำ นี่นะ มันจะตอนหอยอันเนี้ย มาเด้อพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า ง่ายๆ แต่อร่อยเด้อ เดี๋ยวมาพบเจอกันแบบนี้ครับ ช่วงเวลาแลงๆครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สิลงซุมื้อ <laughs> ถ้าเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิเป็นอายุหากิน ถ้าบ่ได้ว่างก็บ่ได้เฮ็ดครับ ก็สิได้มาเฮ็ดเป็นเมนูอย่างมื้อนี้ครับ แซ่บๆนัวๆกัน กับช่วงแลงๆครับ ช่วงได้หยังกินแลง ตั้งชื่อว่าได้ดี ช่วงหาแนวกินแลง จังซี่ครับ <laughs> น่าจะประมาณนี้
ว้าว
เป็นช่วงครับ วันทำงานเฮาก็สิเฮ็ดเป็นคลิปแบบกินครับพี่น้อง แต่วันหยุดก็สิไปเที่ยวป่าเที่ยวดอยหาเห็ด หาหยังก็ว่ากันไปครับ ก้ามปู เต็มหน้า โอ้โห น้ำอย่างสดๆเลยครับ เต็มหน้า เต็มหน้า เนื้อบ่พอหลายปานใด ตัวอ่อนอยู่ ปูอ่อน ถ้าบ่หอยหัวใหญ่เนาะ ใส่ปุ่นยังไง โอ้ยุงก็หลาย ฮ้อน มันเป็นต้นฮ้อนมาเจอกัน โอ้ยคันยุงหลาย ได้จุดยายุงครับ ครับปู กินได้บ่แข็งบ่ลองเบิ่ง ลองจะกล้ามเนาะ นี่แก่อยู่ นั่นปูอ่อนครับ เนื้อปูเน้นๆครับ เริ่มละเริ่มเผ็ดละ ว้า เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง ก็เป็นว่าเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าแล้ว แล้วแลงในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ งวดหน้าก็มาติดตามเบิ่งกันต่อไปครับ อาจสิมีเป็นซั่ว ตำซั่ว เป็นก้อย เป็นลาบ หยังว่ากันไปครับพี่น้องครับ อาจสิเป็นต้ม เมนูหยังหลายๆ หลากหลายอย่างครับ อาจสิพยายามลงให้มันลงได้ซุมื้อครับพี่น้องครับ อยากสิลงทุกมื้อทุกมื้อครับ ถ้ามื้อใดว่างก็สิได้ลงครับพี่น้อง มื้อใดติดงานติดการก็คงสิบ่ได้ลงครับ พยายามสิลงทุกมื้อครับพี่น้องครับ เด็กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิมาพบพ้อกับผมช่วงแลงๆ แบบนี้เกือบสิทุกมื้อ พยายามสิลงคลิปทุกมื้อครับพี่น้องครับ พยายามจะปรับปรุงเมนูหรือว่าให้มันน่ากินขึ้นกว่านี้ครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีงบอิหยังก็แบบนี้ไปก่อน อาจจะเป็นอาหารบ้านๆ แหน่ เป็นอาหารแบบทะเลแหน่ เป็นป่าแหน่ ว่ากันไปครับพี่น้องครับ เด็กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือจะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปหน้า อาจจะเป็นลาบ เป็นก้อย เป็นต้ม เป็นซาบ เป็นเมนูอิหยังอื่นๆ เมนูทะเล หรือเป็นเมนูอิหยัง ราดน้ำจิ้ม น้ำซอส น้ำหยังก็ว่าไปครับ จั่งใดบ่าวไทบ้านอีสานเหนือก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือ ขอสวัสดีครับ ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้องครับ และสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ สาธุ